ครับผม Pee Game Z Channel นะ เฮ้ย เงียบเลยสิ วันนี้คุณปอเข้ามาเล่นด้วยมันแหลกวะ แหลกแหลกแหลก จะพูดมัวตลอดวะแม่งทำไมมันแหลกวะ เบาตลอดเลย ดังอีกแล้วเบาเสียงดีฮะ ศาสตร์เปิดเสียงหาพ้อง ขอโทษครับ เล่นดูเหรอ ทำไมอัดคลิปมันเหล็กเหล็กพ่อกู แหลกแท้ วันนี้ผมก็จะมา ทำอะไรดีวะ ไอ้คุณปอมันไม่มานะฮะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เอ้ยเสียงผีแล้วครับไม่ต้องไปสนใจมึงอัดคลิปมึงไปเถอะปอ เราจะมาทำอะไรดีวะวิ่งวนวิ่งวน ไม่อีก1 นาทีแล้วเสียเวลงเวลง ตัดไม้สิ ไอติมก่อนไอติม โอ้ไม่มีไม้อีกเจริญพรครับให้ปอหมดแล้ว ดันเสือของมันหายอีกเจริญพรญาติโยม เข้ามาทำไม ไอ้แซด เอาที่มึงสบายใจเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ เอา
เกิดอะไรขึ้น
ผมปิดเน็ต
มึงจำไว้
เอาหาไม่เจอน่ะ ไม่อยู่ตรงไหนอ่ะ
ก็กูมาถึงหมู่บ้านแล้ว
เนี่ย
เออ
<coughs> ขออภัยฮะ
จำไว้
เปิดแล้ว
แล้ว
แล้วไง
และแล้ว
มันเบาไปหน่อยวะเสียงเกม
แฟนไอพีชื่อ แฟนไอพีชื่อ
บอกมาบอกกลับไม่โกงฮะ
จำไว้
จำไว้ ว้าวว้าว เจอยัง อ๋อไม่ต้องไปคุยกับมันนะฮะ ตัดไม้
ไม่ไม่ไม่
เร็วเร็ว โอ้ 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 โอ้ว้าว ว้าว
ว้าว
พ่องตาย
ว้าว แม่งเกิด
เอาระเบิด เฮ้ย โอ้ไม่โอ้
งพ่องแต่
<laughs> คำหยาบอีกแล้ว
แม่งสิ
โอ้ไม่ไปค้าเป็นนั่นทำไมแฟร์ เสียดายคนแก่เลย
ฆ่าลุง
ไหนมันอยู่ไหนเนี่ย หาไม้เอาเอง
ลุง
มีอย่าง
ลุง ผมจะฆ่าลุง
ไอ้แซด จำได้ไหมใครเลี้ยงมึงมาแต่เด็กไอ้ฮะ
ไม่ใช่ลุงแน่ๆ
<laughs> ที่มึงสบายใจ บอกงองงงงนอนอนอ ขุดไปฮะ เล่นคลิปเอาก็ได้นะถ้าเบื่อนะ อัดคลิปยังเนี่ยฮะ
โอ้โอ
เอา จุ๊บ จุ๊บ
หนึ่งแป๊บ
อัด อัด อัดอัดอัดพ่อกู ขุดไปฮะ
ตัดน้อย
อัดตองฮะ
แต่100%
อันนนโน หน่อพ่อมึง ออกทำไมล่ะ
Fucking Oh fucking shit.
แปลว่า ถึง เป็นไร
กูเป็นครู
แต่มึง
Oh my god.
เออเจอฐานด้วย เฮ้ย เสียงดังไว้ปอ5 นาทีแล้วแม่งเร็วใช่วะ มันนั่นไปเปล่าวะเสียงเกมมัน เสียกัน จุ๊บ จุ๊บ
แพนด้าเยี่ยว
ผมอาจไม่ได้พูดอะไรมากนะไม่มีอะไรพูดนะขุดไปดีกว่า จุ๊บ
โรงเรียนนี่มึงปากดี
ใช่ ไอ้ปอก็ปากดีนะฮะ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรหรอก ไอ้ปอก็ปากไม่ดีไอ้ปอเป็นคนดี หรือเปล่าวะ
อ้าว
ไอ้ <laughs> นั่นเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
อะไรนะ
เห็นมึงแล้ว
อย่านะ
ว้าว
มึงอย่านะ แน่ มองหน้ากูอีก
มึงใครเนี่ย ฮะ มาจากไหน เอามองไหนเอา มึงใครเนี่ย ฮะ เคยระบอมึงเคยระบอ เออ เชฟไม่เอาไม่เล่น ไอ้ปอ ปิดเน็ตแล้วเว้ย ปิดเน็ตแล้วเว้ย
อย่านะอย่า
หายกัน ตายกูจะขุดบ้านอยู่
ลุง
เอามึงตีลุงทำ
ลุง
ถ้าว่ามึงอยากได้เล็กเหรอ
แล้ว
มึงจะพึ่งใคร
พึ่ง pickaxe
อาจจะมึง
วาย ไปไหน
เอาที่กูสบายใจ เออ ไอ้เหี้ยปอ ไอ้หมาหอบพ่อง
แม่ดูดูด้วยดูด้วยดูด้วยกูเป็นใคร
เป็นใครอะ
มาดูมึงมาดู
ไม่รู้เว้ย
มาดูเดี๋ยวนี้
ไม่อยากรู้ด้วย
นี่กูควบคุมมาได้แล้วเว้ย
ไม่ใช่เมืองมีอ่านไหม
มีมากเลย
เอาที่มึงสบายใจ กด เกิด จึ๊บ
สวัสดีครับอยู่กับผมปอเกมซี Channel วันนี้เราอยู่กับใครครับ ไอพีค่ะ
<laughs> พีครับ Pee Game Z Channel ครับ
ได้ยินตายแหละ
เออ
โอ้โห
มาติด
ถูกแล้ว
ว้าวเจอเหล็กฮะ
พึ่ง pickaxe โอ้โว้ย
ไม่ครับผมเพิ่งที่ขุดครับ
สวย
แปลว่าอะไรฮะ <coughs> ไม่พูดใช่ไหม ทำไม มาทำไม
ลุงครับผมเอาถ่านมาแลกครับ
แลกอะไรฮะ
ผมเอาถ่านมาแลกครับลุง
แลกอะไรล่ะ
แลกไม้ครับ
ไม้หรอ ได้ครับได้ฮะ
เร็วหน่อยสิลุง ลุงนี่ช้าจริงๆไม่เอาทอดเลย
<laughs> เอาทอดมาคืนกู ไหนอ่ะ
หายไปแล้ว
ไปขาพอง
เอามาลุงอะลุง เดี๋ยวจะอันแน่
ผมกระตุกครับผมกระตุกขออภัยครับขออภัยอย่างยิ่งครับขออภัยครับขออภัยครับ เป็นอะไรยืนนิ่งทำไม เอาทานกูไปอีก
ไม่ต้องเอามา
<laughs> ขออภัยฮะนี่แหละบ้านกู สวยไหม
ไม่เห็น
ไหวไหมเนี่ย
เอามาทำไมเนี่ย
อะไร
พอออส
ขอโทษขอโทษมันรุดไปเอง
ตูอุ้ยอุ้ย
ตู้อ่ามืดแล้วไปเราไปบ้านมึงเถอะ
บ้านใคร
บ้านมึงอะ
ผมไม่มีบ้านเลย
โอ้น่าสงสาร
ปักไฟเซ เฮ้ย
คุณได้เปิดหมอนเปล่าวะ
ไม่
เนี่ย เอ้าพี่ตอนไหนวะ
ปิดตั้งแต่คลิปที่แล้วเลยหนู
อ๋อเหรอลืมขอโทษ I'm sorry อ๋อ ไอ้บ้า จับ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 
ทุกเว้ย2 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก
10 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกอะ
ไม่
11 นาทีแล้วจะหมายแล้วฮะ ขุดอาจจะไม่มีเสียงพูดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ
และในที่สุดข้าก็ได้เลเวล4ยืนรอเลเวลแป๊บ ขุดต่อไป
<laughs> ทำไม กำลังขุดอยู่เอ้า กูขุดอยู่ ไอ้เหี้ยแยกเลย ว้าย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 
เปิดมอนทำไม
ไอ้ creeper ลงมา creeper ลงมา
อะไร
creeper ลงมา
ไอ้ กูกระตุกเฉยๆนะ เฮ้ย โอเค
เออ ใช่
ไม่ทับ
ใช่ไหมปอ นี่บ้านกู ไปสิ บ้านมึงอยู่ไหน
โอ้
ผมไล่คุณแล้วนะฮะ
กูไม่ไป
ทำมึง สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ไปแล้วนะครับ
กูยังไม่ปิด มึงเล่นกับ
บายบาย ปิ้ว เดี๋ยวผมจะเล่นกับคุณปอก่อนฮะ ไปละ ปิ้ว กดไลค์ด้วยนะ เออ กดไลค์ด้วยนะ กดแชร์ด้วย
ตาย ตาย ตาย
<laughs> บาย